รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม NBT วิถีไทยวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาที่บ้านโพนค้อตำบลโพนค้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราววิถีชีวิตของชนชาวเยอที่นี่นะคะ ที่พวกเขายังคงอนุรักษ์ความเป็นเยอเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือการรำสไนนะคะ และนอกจากนั้นพวกเขายังคงอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษเอาไว้ นั่นก็คือการทอผ้าไหมแล้วก็การทำเสื้อแซวนะคะ วิถีชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมพร้อม ๆ กันวันนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนบ้านโพนค้อแล้วนะคะ ซึ่งชุมชนที่นี่มีการอนุรักษ์ความเป็นชนเผ่าเยอเอาไว้ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากทางดรกัลยาณีธรรมจารีนะคะ นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษพาเรามาเยือนชุมชนแห่งนี้ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
ค่ะ ท่านดรคะอยากจะสอบถามถึงเรื่องราวของการเลือกชุมชนที่ให้เรามาเยือนในวันนี้ว่าเป็นชุมชนที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นชนเผ่าเยอเอาไว้ เอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่ยังเป็นมนต์เสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาทุกวันนี้ที่นี่มีอะไรที่น่ามาสัมผัสบ้างคะ
ค่ะ คือปกติเนี่ยเวลาถ่ายทำเนี่ยเรามักก็จะพาไปถ่ายทำ สีเผ่าของเรามีสีเผ่าสวยเผ่าลาวเผ่าเขมรเผ่าเยอใช่ไหมคะเราก็จะไปเผ่าสวยแล้วก็จะไปเขมรนะคะแล้วก็ไปลาวมาแล้วเผ่าเยอเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราอยากจะพามาปกติเนี่ยคนเผ่าเยอเนี่ยนิสัยของคนเผ่าเยอนะคะที่ชอบมากก็คือคนเผ่าเยอเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบสร้างหนี้นะคะแล้วเขาก็จะรักพวกพ้องของเขา เขาจะแต่งงานกับคนในกลุ่มเผ่าเยอเพราะฉะนั้นคนเผ่าเยอนี่จะเหลือน้อยมากเลยนะคะเราจะเห็นได้ว่าไอ้บอกว่าชุมชนเผ่าเยอะที่ศรีสะเกษมีที่ไหนบ้างก็จะบอกว่าตั้งแต่โบราณมาเลยบอกว่าเผ่าเยอะนี่สืบทอดเชื้อสายรู้สึกจะย้ายมาจากประเทศจีนนะบางคนเขาบอกมาแล้วก็เขาก็จะมูฟมาตอนแรกๆบอกว่าพญากตศิลาก็พาคนนั่งเรือมาพากลุ่มเผ่าเยอนั่งเรือมาทางราศีสไลมาทางบ้านเมืองคงก็ไปอยู่ตรงราศีแต่ว่าต่อมาก็เห็นบอกว่าเกิดโรคระบาดก็เลยแบ่งออกมาเป็น4กลุ่มก็กระจัดกระจายกันไปก็ไปทางอุทุมพรพิสัยห้วยทับทันแล้วก็มาทางบ้านโพนค้อมาทางบ้านขมิ้นของอำเภอในเมืองนะคะคือตรงนี้เขาแยกมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะบอกว่าเผ่าเยอนี่เหลือค่อนข้างน้อยค่ะท่านผู้ชมคะเผ่าเยอนี่เขาแต่งงานในกลุ่มของเขาก็ไม่ค่อยได้แต่งงานกับกลุ่มคนอื่นเท่าไหร่แต่สิ่งที่จะต้องเลือกจากคนเผ่าเยอของจังหวัดศรีสะเกษคือไม่ค่อยชอบสร้างหนี้นะคะแล้วก็อยากจะมาให้เห็นวิถีถิ่นของชาวเผ่าเยอว่าเผ่าเยอที่ยังเหลือน้อยแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนแต่ละคนเขาจะผิวขาวแบบเหมือนผิวเหลืองเหมือนจีนเลยนะคะเราจะไปดูว่าชุมชนเผ่าเยอเนี่ยเขาทานอาหารอะไรเขามีวิถีชีวิตยังไงส่วนมากชีวิตเขาจะอยู่กับการทอผ้ายังไงแต่ที่แน่ๆก็คือในเรื่องของการประเพณีของเขาอย่างเขาก็จะมีบุญข้าวสากบุญข้าวสากนี่เขาจะทำหลังเก็บเกี่ยว ทำนาเสร็จแล้วแล้วก็บุญข้าวจี่เนี่ยก็คือจะเป็นหลังวันมาฆบูชา คือภาษาของที่เผ่าเยอนี่ก็แปลกๆนะคะอย่างเช่นถ้าคนไป บวชเนนคนไปบวชเนนสึกออกมาเนี่ยเขาจะเรียกเป็นเซียงใช่ไหมคะส่วนคนเป็นพระบวชพระออกมาเขาจะเรียกเป็นทิศนะคะคือเผ่าเยอเนี่ยจะมีเอกลักษณ์อะไรของเขามากมายเดี๋ยวจะนำชมนะคะว่าแต่ละแห่งมีวิถีชีวิตยังไงเดี๋ยวขอให้ตามไปชมนะคะว่าที่นี่มีอะไรดีๆค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ค่ะพี่แก้วคะเราก็มากันที่จุดต้องบอกว่าเป็นจุดแสดงวิถีชีวิต
ค่ะ
นะคะของชนเผ่าเยอที่นี่
ค่ะ
ด้านหลังของเราที่เห็นตอนนี้ก็เป็นการสาธิตจำลองวิถีชีวิตในกลุ่มอาชีพด้วยนะคะและวันนี้เราก็มีไกด์ในพื้นที่อีกท่านหนึ่งนะคะนั่นก็คือคุณพี่วรรณภาปัญญานะคะจาก
ค่ะ ค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลโพนค้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้วันนี้มาในชุดของ
สวัสดี ชนเผ่าค่ะ
ชนเผ่าเยอ
เป็นชนเผ่าเยอ
ค่ะอยากให้พี่แนะนำชุดที่เราใส่วันนี้ก่อนว่าเป็นชุดเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่นี่ยังไงบ้างมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่ทราบนะคะจังหวัดศรีสะเกษนั้นมีถึง4ชนเผ่านะคะ
ค่ะ
แล้วชนเผ่าที่ตั้งของโพนค้อเนี่ยเป็นชนเผ่าเล็กๆชื่อว่าชนเผ่าเยอ โดยจะมีอัตลักษณ์นะคะมีเอกลักษณ์ในการแต่งกายคือใส่เสื้อ ลายลูกแก้วสีดำแล้วก็ผ้าซิ่นคั่นนะคะแล้วก็จะมีสบาย
ค่ะ
นะคะ
สบายต้องเป็นสีแดง
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีเครื่องประดับ
นะคะ ค่ะเป็นเครื่องประดับเงินนะคะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดของชนเผ่าเยอนะคะแล้ววันนี้พี่วรรณภาจะพาเราไปดูเรื่องราววิถีชีวิตของชนเผ่าเยอในด้านไหนบ้าง
ชนเผ่าเยอ ด้านสัมมาชีพแล้วก็ วิธีการในการใช้ชีวิตนะคะของชนเผ่านะคะเนื่องจากว่าชนเผ่าเราเนี่ยความโดดเด่นของเขาคือการทอผ้าไหมนะคะเพราะฉะนั้นชุดที่เราสวมใส่นะคะจะเป็นชุดที่ทางเผ่าทำขึ้นมาเองนะคะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาภายในเขาเรียกว่าเป็นเรือนไม้
ค่ะเรือนค่ะเป็นเรือนไม้จำลองของชนเผ่านะคะ
ค่ะ ค่ะ โดยปกติแล้วชนชาวเยอที่นี่เขาก็จะอยู่อาศัยกันในแบบว่าเป็นเรือนไม้แบบนี้แล้วก็จะมีอุปกรณ์ทำมาหากินเครื่องมือจับปลา
ค่ะ ค่ะ
ในการดำรงชีพด้วยนะคะ
ค่ะถือว่าเรือนหลังนี้นะคะเป็นการใช้ชีวิตจริงๆของชนเผ่าเลยนะคะเราจะมีอาชีพเสริมหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวนะคะก็คือการเลี้ยงหม่อน ทอผ้าไหมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในการเลี้ยงหม่อนนะคะก็คืออันเนี้ย มันกลายจากตัวหม่อนแล้วนะคะเพื่อที่เราจะเอามาเข้ากระบวนการสาวหลอกนะคะ
ค่ะ
เป็นการดึงเส้นไหมออกจากฝักนะคะ โดยการผ่านกระบวนการตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะได้เส้นไหมออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีกระบวนการของเขา หลายอย่างอยู่ จากการย้อมสี การมัดหมี่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการทอผ้า
นั่นก็คือกว่าจะมาเป็นผืนผ้าที่สวยงามก็คือผ่านกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่การสาวไหมนะคะแล้วก็มีการไปทอด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาภายในเรือนไม้จำลองวิถีชีวิตของชาวเยอแล้วนะคะก็จะเห็น
ค่ะ
คุณแม่นะคะกำลังนั่งเขาเรียกว่า
แซว
แซวอยู่นะคะก็คือจะเป็นเสื้อแบบนี้นะคะเสื้อแบบนี้ก็คือเป็นเสื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซื่อ
ลายลูกแก้ว
ลายลูกแก้วที่เขาทอเมื่อกี้
ก็คือจะเป็นสีดำล้วนๆ
จากสีขาวแล้วก็ย้อมมะเกลือ
จากสีขาวที่เราเห็นตอนทอแล้วก็มาย้อมมะเกลือมะเกลือนี่ก็คือเป็นผลไม้ธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ เป็นผลนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมา
มาแสวตัดแล้วก็แสว
แซว
ค่ะ
นี่สีนี่เราเลือกยังไงคะ
ส่วนมากนะคะสีของชนเผ่าที่ใช้ในการเดินเส้นก็จะมีขาวแดงเหลือง
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้คือเพื่อที่จะตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ก็เพิ่มสีที่มันหวานขึ้น ค่ะจะได้สวยงาม
ค่ะแล้วการแสวนี่คือจะเป็นดอกไม้เป็นลายอย่างนี้เราออกแบบเองกันในชุมชนใช่ไหมคะ
ค่ะส่วนใหญ่ที่ทำมาแต่ก่อนก็จะเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์นะคะเป็นลายที่เป็นอัตลักษณ์ของชนเผ่าแต่เดี๋ยวนี้นะคะก็เพิ่มดอกไม้เพิ่มอะไรก็แล้วแต่ความชอบนะคะของผู้ที่สวมใส่นะคะ
ค่ะเป็นเสื้อที่ ออกมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านด้วยนะคะแล้วก็ออกลวดลายเองด้วยทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วอย่างนี้เผื่อมีคนอยากจะซื้อไปสวมใส่ที่บ้านซื้อไปสวมใส่ เขาต้องติดต่อมีช่องทางติดต่อหรือว่าขายยังไงที่ไหนบ้าง
ท่านใดที่อยากได้นะคะก็มาที่ชุมชนโพนค้อได้เลย
ต้องมาที่ชุมชนอย่างเดียว
ค่ะก็ใน Facebook ก็มีนะคะของค่ะวรรณภาปัญญาเป็น
Facebook
ประธานกลุ่มแสวเสื้อ
ค่ะก็ลองติดต่อพี่วรรณภาดูทาง Facebook นะคะติดต่อสอบถามกันได้เรื่องราคาเป็นยังไงหรือว่าตอนนี้มีออเดอร์สั่ง
ค่ะค่อนข้างเยอะแล้วค่ะแต่ว่า
มากแค่ไหน
ทางแม่บ้านก็สามารถทำได้เยอะหลายคนก็รองรับได้
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้าหากว่าอยากจะสวมใส่เสื้อ
เสื้อแสว
แสวนะคะพูดยากนิดนึงนะก็สามารถที่จะเดินทางมาที่บ้านโพนค้อแห่งนี้หรือว่าจะติดต่อผ่านทางออนไลน์ก็สามารถที่จะติดต่อไปได้ทาง
<laughs> ค่ะ
Facebook นะคะของพี่วรรณภาเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคณะทุกๆท่านแล้วก็พี่วรรณภาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะนอกจากชนชาวเยอที่นี่จะมีเรื่องราวประเพณีวัฒนธรรมที่งดงามในชุมชนแล้วนะคะที่นี่ยังมีการเขาเรียกว่า ทำเครื่องจักสานใช้เองในชุมชนด้วยนะคะและด้านหลังของเราก็ดูอบอุ่นมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของชนชาวเยอที่นี่นะคะท่านนี้ก็คือท่านผู้ใหญ่บ้าน
บ ครับ ผู้ใหญ่ประกิจจาสารใต้ครับ
โพนค้อหมู่ที่1 นะคะ
พลข้อมูลที่1ครับ
ค่ะผู้ใหญ่คะเรื่องของการจักสานเครื่องมือใช้เองในชุมชนที่นี่คือสืบต่อสืบเนื่องกันมานานหรือยังคะ
นานมากแล้วครับแต่รุ่นคุณพ่อคุณพ่อเลยครับ สืบทอดกันมาเป็นเวลานานมากครับเพราะเป็นวิถีของชุมชนเผ่าเยอไม้ไผ่นี่เป็นไม้ที่หาง่ายครับมีตามท้องไร่ท้องนาเป็นวัสดุที่หาได้ง่าย
ค่ะแล้วในสมัยก่อนนี่สารจักสานเป็นอะไรบ้างคะผู้ใหญ่
หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นตะกร้าไม่ว่าจะเป็นพัดไม่ว่าจะเป็นหมวกแบบนี้ก็สามารถสานได้ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นหมวกที่สานแล้วก็ใช้กันแดดไป
กันแดดครับไปท้องไร่ท้องนา
ตาม ท้องไร่ท้องนาได้ส่วนตะกร้าก็สามารถที่จะใส่ของใส่สิ่งของต่างๆนะคะ
ครับ
ไปไหนมาไหนได้แล้วพัดก็ถือว่าเป็นพัดลม
ได้ครับเป็นพัดลม
อีกเครื่องหนึ่งนะคะหน้าร้อนใช้ดีมากค่ะแล้วอย่างนี้เรามีการจักสานเพื่อขายด้วยไหมคะ
มีครับ
ขายที่ไหนยังไงคะ
ส่วนมากจะเป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่มของหมู่บ้านโอท็อปของตำบลครับ
ขายในราคาเท่าไหร่บ้างคะ
แล้วแต่ขนาดว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดอยู่ที่ขนาดของอุปกรณ์อยู่ที่
อย่างเช่นตะกร้าใบนี้
50 บาทครับ
50 บาทแต่ว่าต้องมาซื้อเองที่นี่นะคะหรือว่าจะสั่งแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ก็จะอีกราคาหนึ่ง
ครับ อย่างที่พัดที่ผมถือนี่20 บาทครับ
20 บาท
20 บาท
ก็ขับรถมาซื้อเลย
ครับครับง่ายมากครับ
ค่ะ
เย็นมากเลย
ค่ะราคาอาจจะเป็นมิตรภาพกับชุมชนมากๆเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราได้สนับสนุนแล้วก็ได้ซื้อกลับไปนั่นแหละคือการต่อยอดรายได้การต่อยอดวิถีชีวิตที่สวยงามให้กับชุมชนแห่งนี้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณคั่ะ
ครับ ครับ คร บ
ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นเราแต่งตัวสวยงามแบบนี้ต้องบอกว่าผ้าที่ทอนี้ต้องบอกว่าทอที่นี่ของชนชาวเยอด้วยนะคะซึ่งด้านหลังที่เห็นนี่ก็ดูอบอุ่นมากเป็นผ้าที่ทอที่นี่ซึ่งวันนี้พี่สิริพรกับคณะนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาด้วยชุดพื้นเมืองที่สวยงามมากๆเลยอันนี้คือเป็นกลุ่มทอผ้าไหมของชนชาวเยอที่โพนค้อแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำไมถึง มีเสื้อผ้าเสื้อพื้นเมืองที่สวยงามแบบนี้มีการรวมกลุ่มกันทอยังไงบ้างคะ
ก็รวมกลุ่มกันทอเป็นกลุ่ม แล้วก็ทำเป็น งานอดิเรกตอนที่ทำนาเสร็จแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้มาทำเป็นกลุ่มอย่างนี้ แล้วก็ส่งออกไปจำหน่ายตาม OTOP ต่างๆในจังหวัดอะค่ะ
ค่ะแล้วทอเป็นอะไรบ้างคะโดยเฉพาะผืนนี้สวยมากเลยค่ะ
ผ้าลายขีดอันนี้ค่ะ ลายขีดยกดอก
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผ้าไหมทั้งหมดเลยที่เราทอเป็นไหมบ้านที่นี่
ไหมค่ะค่ะ ไหมบ้านค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นอกจากทอเป็นผ้าขิดแล้วทอเป็นผ้าอะไรบ้างคะ
แต่ก็มีผ้าสบายอันนี้
เป็นผ้าสบายนะคะอันนี้ก็เป็นสบายไหม
ค่ะ สบายไหมเหมือนกันค่ะ
สบายไหมเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีผ้ามัดหมี่
เป็นผ้ามัดหมี่นะคะ
ไหมเหมือนกันค่ะ
เป็นผ้ามัดหมี่ที่ทำมาจากไหมเช่นเดียวกันลายนี้เราคิดค้นกันเอง
ค่ะ ลายนี้แล้วแต่ที่
ค่ะก็เป็นลายอ๋อลายแมงมุมนะคะก็เป็น
อันนี้แมงมุมเป็นลายแมงมุม ค่ะจะมีชื่อเรียกอยู่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเล่นสีนิดนึงก็จะดูสวยงามแล้วก็ดูเงามากนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะก็คือเป
ใช่ค่ะ เป็นประจำเผ่าเลยค่ะ
็นประจำเผ่าเยอที่นี่ก็คือผ้าสิ้นที่จะออกสีโทนเขียวนิดนึง
ค่ะ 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 จะมีหลายแบบค่ะ จะมีโทนแบบนี้
ค่ะ
แบบนี้ แล้วก็จะมีออกดำๆก็มีค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือจะมาใส่คู่กับเสื้อแล้วก็ตัดด้วยสบายสีแดงนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นชุดประจำเผ่าเยอที่นี่นะคะอ่ะเผื่อใครสนใจอยากจะใส่ชุด
เผ่า ค่ะ
แบบเป็นเยอแบบนี้เหมือนเราที่แต่งมาเหมือนพี่สิริพรแต่งมาวันนี้
ค่ะ
เรามีขายจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
จำหน่ายที่ บ้านโนนหมู่ 5 ตำบลโพนค้อ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
0985877598 ค่ะ
ค่ะก็โทรมาติดต่อกันได้เผื่ออยากจะสวมใส่หรือว่าอยากจะสนับสนุนวิสาหกิจในชุมชนแบบนี้ให้มีรายได้ก็สามารถจะติดต่อมาตามเบอร์ที่พี่สิริพรได้ให้เมื่อกี้นี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชุมชนเยอนะคะจะมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเรานะคะก็คือละแวกับกระตามนะคะกระตามนี่ก็คือปูนะคะปูนาช่วงนี้จะเป็นหน้าปูนาที่อร่อยที่สุดนะคะในการมาทำอาหารละแวก็คือการตำแล้วก็เอามากรองนะคะแล้วก็ให้มันแล้วก็มาปรุงเป็นอาหารอีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นหมาน้อยหมาน้อยไม่ใช่เป็นหมาตัวเล็กๆนะคะที่เขามาทำอาหารเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งคล้ายๆใบยะนางนะคะแล้วก็เอามาคั้นนะคะ ประกอบด้วยเครื่องปรุงต่างๆมันก็จะเป็นวุ้นขึ้นมานะคะอันนี้ก็คือเป็นหมาน้อยและอาหารพื้นบ้านที่ชาวเยอ ต้องมีการรับประทานในงานประเพณีของเราก็คือแกงหยวกกล้วยนะคะ แกงหยวกกล้วยจะใส่หมูก็ได้ใส่ไก่ก็ได้อันนี้ก็เป็นอาหารพื้นบ้านอันหนึ่ง อาหารต่อมาก็คือแกงขี้เหล็กชุมชนทั่วไปชุมชนลาวชุมชนเขมรก็อาจจะมีแกงขี้เหล็กตรงนี้นะคะแต่ชุมชนเยอก็จะเป็นแกงอีกชนิดหนึ่งที่เป็นของชุมชนประเพณีของเรานะคะ
เดิมทีนั้นนะครับชนเผ่าเยอเนี่ยจะมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ตามแถบลุ่มน้ำมูล นะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการกระจายแยกย้ายกันมาอยู่โดยมาตั้งรกรากอยู่ที่ตำบลโพนค้อเนี่ยกับอีกชนเผ่าหนึ่งแล้วก็มีการประกอบสัมมาอาชีพทำมาหากินในวิถีทางการเกษตรในเรื่องของการทำนาปลูกข้าวและหากินตามลุ่มน้ำนะครับหรือที่ว่าเป็นประมงพื้นบ้าน นะครับแล้วก็ในเรื่องของเอกลักษณ์ในเรื่องของการ ระดมชนเผ่าการมีส่วนร่วมก็คือการ ในเรื่องของการประชุมราษฎรการพบปะกันในแต่ละครั้งคราวในเทศกาลงานบุญงานกุศลต่างๆนะครับก็จะมี ในเรื่องของเครื่องดนตรีประจำเผ่าก็คือในเรื่องของสไนซึ่งทำจากเขาสัตว์ นะครับโดยเฉพาะเขาวัวเขาควายนะครับใช้การดูดเสียงนะครับจะทำให้เกิดลักษณะเสียงที่ มีลักษณะเป็นเสียงตัวโน้ตหรือเมโลดี้ที่ เพราะทีเดียวนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์มีอยู่ที่นี่ที่เดียวอำเภอของเรานะครับก็จะมีหน่วยงานหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.โพนค้อ แล้วก็พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่น้องชาวบ้านของเรานะครับ ให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีพื้นถิ่นค่อนข้างที่จะมีความเข้มแข็งทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการแสดงออก ของการ ร่ายรำนะครับการรำประกอบดนตรีภาคอีสานนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าเราก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าแสวนะครับที่ตำบลโพนค้อนะครับแห่งนี้ก็จะมีกลุ่มสตรีนะครับในการทำผ้าแสวนี้นะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือของเราเนี่ย ราคาแบบวิถีชีวิตพื้นบ้านก็คือราคาไม่แพง นะครับราคาแบบสามารถสัมผัสได้นะครับ จากงานฝีมือแล้วถ้าคิดเป็นราคา ทางการตลาดแล้วค่อนข้างสูงแต่ว่าเราจำหน่ายในราคาถูกนะครับที่นี่ที่เดียวในจังหวัดศรีสะเกษณขณะนี้นะครับเรากำลังเน้นที่จะเป็นในเรื่องของชนเผ่าที่เป็นโฮมสเตย์นะครับกำลังอยู่ในเรื่องของการเริ่มต้นที่จะมีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมท่านสามารถมาเที่ยวชมที่นี่ได้แล้วก็สามารถมาพักนอนที่โฮมสเตย์ที่นี่ได้นะครับซึ่งมี จำนวน พอประมาณนะครับที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้กลุ่มขนาดเล็กขนาดกลางได้นะครับซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการเริ่ม ที่จะมีการเปิดให้มีการท่องเที่ยวเต็มรูปแบบนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมนะครับที่นี่เดินทางใกล้นิดเดียวฮะนะครับลงเครื่องบินมาที่เครื่องบินจากดอนเมืองมาที่อุบลราชธานีนะครับ50 นาทีก็สามารถเดินทางมาถึงที่นี่ได้โดยรถยนต์นะครับ ราคาแล้วก็เดินทางโดยทางรถไฟด้วยนะครับก็ถึงทันทีเลย นะครับรถยนต์ก็500 กิโลเมตรเศษๆนะครับสามารถเดินทางมาได้นะครับขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นชนเผ่าเยอที่มีความเข้มแข็งที่นี่ที่เดียวของอำเภอเมืองศรีสะเกษครับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะเราได้เห็นการร่ายรำที่อ่อนช้อยงดงามของเด็กๆเยาวชนชาวเยอที่ตำบลโพนค้อแห่งนี้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากทางคุณครูนิตยามารยาทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นคุณครูต้นแบบนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการอนุรักษ์ความเป็น พื้นถิ่นประเพณีวัฒนธรรมของที่นี่ด้วย อยากให้คุณครูเล่าให้ฟังว่าการเข้ามามีส่วนร่วมกับชุมชน โดยเฉพาะเรื่องของการอนุรักษ์ความเป็นชนเผ่าเยอ เราได้มามีส่วนร่วมมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้กับยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า ชนเผ่าเยอที่นี่เข้มแข็งมากก็เลย แบบมาเป็นครูที่นี่ก็เลยคิดที่จะ พัฒนาในเรื่องของภาษาแล้วก็การแต่งกายแล้วก็วัฒนธรรมในเรื่องของสไนนะคะโดยศึกษาจากท่านกิติวรรณวงศ์ที่เป็น พื้นเพในเรื่องของ เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะได้มาฝึกสอนที่บ้านพลคอการรำลำเซิงสไนนะคะในภาคแรกก็จะเป็นในการบวงสรวง นะคะพออีกท่อนหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับการรำนะคะ สำหรับวงดนตรีก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ได้นำเอาสิ่งต่างๆมาประดิษฐ์ประดอยจนกระทั่งจนเป็นผลงานตรงนี้ออกมานะคะ แล้วชุมชนที่นี่เข้มแข็งนะคะได้ต่อยอดนะคะวัฒนธรรมตรงนี้ก็เลยได้เขาเรียกว่าได้เป็นเอกลักษณ์นะคะนำ ก็คือในเรื่องของภาษาในเรื่องของวัฒนธรรมการแต่งกายแล้วก็ดนตรีพื้นบ้านอีสานสไน
นี่ก็ถือว่าเป็นชนเผ่าเยอที่ยังคงอนุรักษ์วิถีถิ่นวิถีการดำรงชีวิตนะคะของชนเผ่าเยอเอาไว้เกือบจะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะคะเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็การรำสไนก็ยังคงสืบสานมรดกทางภูมิปัญญานั้นเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวและที่สำคัญเยาวชนคนลูกหลานที่อยู่ที่นี่ก็ยังคงสานต่อนะคะและถ้าหากพื้นที่ไหนนะคะหรือว่าชุมชนไหนมีเรื่องราวดีๆแบบนี้หรือว่าอยากให้เราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของท่านก็สามารถติดต่อมาหาเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอลาคุณผู้ชมด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นแบบนี้ของชนชาวเยอที่บ้านพลค้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ